สายแคมปิ้งไม่ควรพลาดนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ สี่ ประตูออโต้เข้ามาสดๆร้อนๆเลยค่ะ นี่เป็นสภาพแรกรับเข้านะคะ กับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ตัว Entry ปี สองพันยี่สิบสาม ของเรานะคะ บอกเลยนะ คันนี้ใครที่เป็นสายกระบะสายแคมปิ้ง สายเดินทางสายเที่ยวสายชิลนะต้องคันนี้เลยฟรีดาวน์ได้ด้วยค่ะ ยอดจัดล้นๆเลยนะคะ ใครมองหารถสวยสภาพดีนะคะ อยากได้รถสี่ประตูเป็นได้ทั้งรถบ้านและเป็นรถที่นะคะ พาไปแบบว่าขึ้นเขาลงห้วยไปแคมปิ้งไปแบบว่าลุยๆนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ ชอบนะคะ จัดเข้ามาเลยค่ะกับคันนี้นะคะ ราคาดีๆด้วย หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้เกียร์ออโต้ขับคล่องสบาย ออปชั่นฟังก์ชันนี้บอกเลยอยู่ครบมาเต็มนะคะ สภาพแรกเข้าโคตรสวยรถนะคะ ยังมี warranty ศูนย์อยู่เลยค่ะพี่ๆขาได้รถปี สองพันยี่สิบสาม รถใหม่ๆ ไม่น้อยๆ เพียง ห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นได้เป็น สองจุดสี่ ตัว Entry ด้วยนะคะ สภาพแบบบอกเลยว่าโอ้โหว้าวมากๆ โครงสร้างเนี่ยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอน แล้วก็ได้รถแบบสภาพสวยๆ ภายในแบบว้าวๆ เดี๋ยวอิวจะพาเข้ามาดูนะคะ สภาพภายในว่าเป็นยังไงบ้าง ชอบคลิปนี้นะคะ ดูคลิปเต็มให้จบค่ะ แล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลย นี่เจ้าของเดิมจัดมาให้แล้วบอกเลยว่าว้าวมากๆนะคะ นี่สภาพเซอร์สภาพสวยสภาพเดิมสีนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไม่มีหลุดไม่มีลอกสีขาวแท้ๆมาจากโรงงานนะคะเบาะนงเบาะหนังค่ะนี่หุ้มมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีชอบรถสี่ประตู ชอบเกียร์ออโต้มีแคลรี่บอยแถมให้ท่านบนนะด้านบนนี่เห็นไหมมีแหลกหลังคาติดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ใส่ roll bar มาให้ครบๆเลยภายในนะคะ ในส่วนของตัวแคลรี่บอยนะพร้อมนอนมากๆ ใครอยากได้รถสวยๆ อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ หรืออยากได้รถที่นะคะนำพาความสุขให้กับครอบครัวเป็นสายแคมปิ้งต้องจัดเลยคราวนี้ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรถกระบะมือสองเพชรยนต์ค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้เจอเจอรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย บอกเลยว่าสภาพว้าวมากๆกับกระบะสี่ประตูออโต้นะ สองจุดสี่ ตัว Revo เลยนะคันนี้ได้เป็นตัว Entry ด้วยนะคะ บอกเลยว่าสภาพการใช้งานแบบว้าวมากๆนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ใช้งานแบบฟังก์ชันออปชันนี่เจ้าของเดิมจัดมาให้แล้วเต็มๆราคาดีๆค่ะ เพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นได้เรทแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนยาวๆได้เลยเจ็ดปี แปดสิบสี่ งวด เครดิตดีนะคะ ไม่มีติดประวัตินะคะพี่นะคะ คันนี้บัตรประชาชนใบเดียวสามารถรับรถกลับบ้านภายในหนึ่งวัน ได้รถสวยๆไปใช้งาน warranty ศูนย์ยังเหลือๆ แถมบอกเลยนะที่นี่ รถที่พลิกคว่ำชนหนักจมน้ำโครงสร้างไม่เดิมเล่มสูญหายนะคะกับสีกอไม้เราไม่รับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรถสวยสภาพดีนี่คือสภาพแรกเข้านะคะอยากได้รถที่แบบสภาพว้าวๆอยากได้รถใช้งานนะคะเจ้าของเดิมจัดมาให้ไม่ต้องไปเพิ่มไม่ต้องไปเสริมไม่ต้องไปแต่งนะคะอยากหารถที่แบบว่าลุยๆนะคะไปแคมปิ้งไปเที่ยวนะคะขึ้นเขาลงห้วยต้องรีบเลยคันนี้นะคะทำให้ไวนะคะรีบจองให้ไวแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเดี๋ยววันนี้จะพามาชมในส่วนของอ่าคุณภาพตัวรถสภาพตัวรถที่นะเรารับเข้ามานะคันนี้นะคะได้เครื่องยนต์แบบได้เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแรงอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแรงม้า แล้วบอกเลยนะขึ้นเขาลงห้วยนี่สบายสะดวกสบายเกียร์ออโต้ทุกวันนี้บอกเลยนะไม่ได้อืดนะคะกระจังหน้าพี่เห็นไหมนี่นะคะโฉมหน้าปีปัจจุบันแล้วนะคะได้ปี สองพันยี่สิบสาม เหลี่ยมสีคมตัวรถค่ะสีขาวเดิมๆมาจากโรงงานนะคะไม่มีรอยลักยิ้มนะคะแล้วก็ไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวนะคะด้านหน้ากระจังหน้าค่ะรอยขีดรอยข่วนถือว่าน้อยมากๆนะคะไม่มีดึงไม่มีเปลี่ยนป้ายทะเบียนสี่ขอไข่ต่อเต่าหกศูนย์แปดเจ็ดนะคะอ่าได้ป้ายนี้เลยจองคันนี้ได้ป้ายนี้ด้านหน้าในส่วนของอ่าตัวเบ้าไฟนะคะนี่ เหลี่ยมสีคมนะคะนี่แล้วก็ในส่วนของตัว เบ้าไฟนะคะส่วนของเส้นสายของ daytime นะคะไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวไม่มีแตกนะคะไม่มีรอยลายงาเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงค่ะรถใช้งานเพียงแค่หนึ่งปีบอกเลยนะไม่ไม่มีกรอแน่นอนค่ะไม่แท้มายังไงให้อย่างนั้นนะคะรถออกมายังไงเราให้อย่างนั้นคันนี้นะคะเป็นรถส่วนบุคคลใช้งานมือเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสบายใจได้นะคะประวัติเราเห็นกันอยู่แล้วแน่นอนนะคะในส่วนของตัวซุ้มล้อค่ะไม่มีขีดไม่มีข่วนเลยถือว่าโอเคนะสภาพค่อนข้างที่จะสวยมากๆสมบูรณ์ด้วยอันนี้ลูกค้าเอามาแลกเปลี่ยนค่ะมาแลกเปลี่ยนเป็น Fortuner เนาะ เพราะว่าต้องการใช้รถครอบครัวแล้วนะคะคันนี้อ่าลูกค้ามีไว้สำหรับเป็นสายลุยนะคะนี่ในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะรอยเบียดฟุตบาทไม่มีเลยลมอ่าลมลมแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนี่สีเทาโคตรสวยเลยนะคะตัวยางดอกยางแบบลึกมากๆได้ยางขอบสิบแปดด้วยคันนี้ได้ยางปีสองพันยี่สิบสองนะ อ่าค่อนข้างที่สวยมากๆนะอ่ายางขอบสิบเจ็ดนะคะขอประทานอภัยยางขอบสิบเจ็ดตัวโช้คเบ้าโช้คนี่เห็นไหม นี่ไม่มีรอยคราบของเหลวใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะที่จะหยดที่จะย้อยลงมาเพราะฉะนั้นรถคันนี้ถือว่าสภาพโอเคมากๆว้าวมากๆนะคะเดี๋ยวจะพานะคะเข้ามาดูในส่วนของสภาพด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะนี่ตัวบันไดข้างกับข้างนะคะบันไดข้างไม่บุบไม่เบี้ยวบอกเลยคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนโครงสร้างของตัวประตู โครงสร้างแท้ๆเลยค่ะคือไม่ประตูไม่มีเปลี่ยนมานะคะแค่คันนี้ร่องรอยการใช้งานยังอยู่นี่คือสภาพแรกเข้านะคะยังไม่ได้สปายังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆเลยนะคะให้มาเห็นแบบแบบนี้เลยชัดๆเลยสวยมากนะ ถือว่าสภาพแบบโอเคเลยนะคะเบาะนะคะปรับแบบแมนนวลเนาะกุญแจเป็นกุญแจแบบรีโมทค่ะคันนี้สตาร์ทได้เลยครั้งเดียวติดนะคะพวงมาลัยค่ะสามก้านนะคะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction หุ้มหนังเดินด้ายสีแดงมาให้เรียบร้อยหน้าจอเรือนไมล์เรืองแสงนะนี่แสดงในส่วนของตัวเลขไมล์เรือนไมล์นะคะเป็นระบบแบบตัวเลขดี ดิจิตอลมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วค่ะ รุ่นนี้คอนโซลด้านหน้าสะอาดมากๆนะนี่ไม่ต้องห่วงเกียร์ออโต้ค่ะ มีปุ่ม eco มีปุ่ม power ปุ่มเร่งแซงให้เรียบร้อยค่ะนี้ด้านบนหลังคานะไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยยันใดๆทั้งสิ้นนะคะพลาสติกยังคุมยังอยู่อยู่เลย ตัวเบาะนะคะ แน่นๆ ตึงๆ ไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยเนี่ยคันนี้เลยนะคะนี่ ตัวเสากลางค่ะเสากลางนะสติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบหัวน็อตไม่ขยับเลย แล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนนะคะซิลิโคนไม่มีดึงไม่มีแกะตัวเสา A ค่ะ หัวน็อตเดิมๆเลย เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยเกรด A คันนี้กดติดตามช่องไว้แล้วทักเข้ามาได้เลย เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ ศูนย์ เก้า แปด นะคะ เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้ทักแชท add ไลน์แค่ save ชื่อนะคะ แค่เมมเบอร์นะคะไลน์ขึ้นไลน์เด้งทักเข้ามาสอบถามเซลล์อยู่ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าค่ะ ใครอยู่ละแวกใกล้เคียงสามารถเข้ามาทดลองขับ หรือว่ามาชมในส่วนของตัวรถได้นะคะ เรียนเชิญเลยค่ะที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะแล้วเรามาดูด้านหลังค่ะนี่ตัวแคลรี่บอยยังอยู่ครบๆคันนี้นะคะ สองจุดสี่ ตัว Prerunner สี่ ประตูออโต้นะคะบอกแล้ว ตรงรุ่นตรงสเปคแน่นอนไฟท้ายนี่ออกแบบสวยเลยคันนี้ไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวไม่มีช้ำตัวแคลรี่บอยใช้งานได้ปกติแคลรี่บอยแท้ๆเลยเจ้าของเดิมติดมาหลายบาทอยู่นะคะ หลายหมื่นอยู่นะ อ่าอันนี้เราไม่เอาออกนะ เราไม่เอาออกนะ เราจัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวฝาท้ายนะคะ บอกเลยดึงได้นะคะ คือคันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เข้ามาเลยนะคะคันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เข้ามาเลย เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยๆอยากได้รถเกรด A อยากได้รถฟรีดาวน์ต้องรีบเลยคันนี้มีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นราคาดีๆด้วยลงมาจากป้ายแดงเกือบ สองแสนนะคะนะอ่าหน้าคันนี้ประมาณอ่ะประมาณ สองแสนละกันสองถึงสามแสน สองแสนเกือบเกือบสามแสนละกันนะคะลองทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของสภาพด้านหน้าห้องเครื่อง และฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะ มาชมในส่วนของด้านหน้าสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านี่อยู่สตาร์ทเครื่องยนต์ให้เห็นถึงอ่าได้ยินได้ฟังในเสียงของตัวเครื่องยนต์ได้เลยนี่คันนี้บอกเลยนะ เครื่องยนต์นี่เดิมเลยไม่มียกค่ะ ตัวแบตเตอรี่นะคะ ซี ซี นะคะ เช็คค่าให้นะคะอ่าแล้วก็มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ ตัวโครงตัวคานยังอยู่เหมือนเดิมนะคะคานซ้ายคานขวาอยู่เหมือนเดิมเม็ดอาร์คอยู่ทุกจุดค่ะ อันนี้ออกมาจากโรงงานยังไงก็คืออย่างนั้นคันนี้การันตีได้เลยว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ มีร่องรอยการใช้งานใช้งานนะคะ สติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบแผ่นกันความร้อนอยู่ครบ เพราะฉะนั้นรถที่เนี่ยบอกเลยว่าสวยแน่ๆนะคะ เกรด A ด้วยนะคะ คันนี้ยิ่งมีประวัติเป็นรถบุคคลที่ใช้งานเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นเป็นรถมือเดียวใครได้ไปถือว่าว้าวมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะคะคันนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องไว้ให้อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ อยากทราบข้อมูลอยากทราบรายละเอียดซื้อได้นะ อยากทราบว่าตัวเองซื้อได้ไหมค่ะลองทักเข้ามานะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะไม่ต้องกังวลนะคะไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้รถสไลด์มีบริการเจ้าหน้าที่เรื่องเอกสารการเงินนะคะหรือเอกสารไฟแนนซ์นะคะไปหาพี่ได้ถึงหน้าบ้านหน้าชันเรือเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ